สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติม SausageMan ราคาถูก ตอนนี้ทาง Top Up Gamer ได้มีบริการเติมเกม SausageMan แล้วนะครับ ใช้เพียงเลข ID ในการเติมหลังจากนั้นนะครับ รอเพียง 5-10 นาทีก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมใช้บัตร Razer แท้ทุกใบนะครับ ไม่มีโดนแบนปลอดภัย 100%แน่นอนนะครับ และทางร้าน Top Up Gamer นะครับ ได้มีบริการเติมเกมอื่นๆ อีกมากมายนะครับ เช่น ROV Free Fire Hearthstone PUBG Mobile Legends of Runeterra LOL Wild Rift เพียงคุณแอดไลน์ไปที่ @topupgamer นะครับเติมถูกเติมเร็วเติมปลอดภัย 100%ต้อง Top Up Gamer ครับ
ไม่เลยไปเลยสองปีสองปี
เกมเร็วดิ
Number 1, leave the team.
ถ้าเกิดเมื่อกี้แบบอยู่รวมกันแล้ว แบบรอยิงกันน่าจะสู้
Leave the team.
ได้
Number 4, leave the team.
คาร์บอม ปืนอะไรครับ
ไม่มีปืน
SKS อีกแล้วครับ
ครับ เฮ้ยใครขึ้นหลังคาวะ เอาแล้วใส่กันแล้วใส่กันแล้ว ใส่กันแล้ว
มันอยู่ข้างหลังอะหลังเมืองอะ ปืนใหญ่ตัวหนึ่ง ปืนใหญ่หลังเมืองอะ
ไม่รีบ
มันขึ้นมาแล้วมันขึ้นมาแล้ว
ให้แม่งยิงกันไปก่อน
มันขึ้นมาดิ
ขึ้นมาบ้านอะไรมันอยู่ข้างล่าง
เชี่ยไม่มีเกาะเลยเหรอวะ เฮ้ยโดนนะ
ผม
เดี๋ยวอยู่บนเหรอสรุปมันอยู่บนใช่ไหม
เออ
เดี๋ยวกูไม่มีเกาะเลยไปไงวะเนี่ย ไปวะ ไปก็ไป
กูไม่มีอะไรเลยมีปืนกระบอกเดียว
ผมยิงผมฆ่าไปตัวหนึ่ง
ไหนวะ
อยู่ข้างในหมดเลย
คืองัดมันไม่ได้อะไม่มีของ เฮ้ยกูเจอแล้ว
ตรงไหน
ออกมาขวาข้างหลัง ออกมาที่เดิมอ่ะ พี่เอกเห็นปะ
เดี๋ยววะ
ข้างหลังซ้ายมือซ้ายมือพี่มองซ้ายมือดิข้างล่างซ้ายมือข้างล่างข้างล่างนู่นเออ
โอมมันหนีไปแล้ว
ไหนวะ เห็นต้นไม้
Marking target location. Spot an enemy.
โดนหนึ่งโอ้ยไม่โดนหรือเปล่าวะเลเซอร์ยิงไปแล้ว
เหลือตัวเดียววะ
ตามดิ
มาดิออกมาแล้วเนี่ย
ไม่มันจะข้ามปืนใหญ่
พี่ไปแล้ว
ปืนใหญ่ฝั่ง
พี่ตามไปแล้วพี่ตามไปแล้ว
โอ้ไปแล้วไม่ทันแล้วไปแล้ว
มันอยู่บ้านนั้นแหละเอ้ยมันหนีไปแล้ว
หนีแล้ว ไม่แล้วในเมืองหมดเลย
โดนไอ้เหี้ยโดนเลเซอร์ไปแล้ว
โอ้ย
โอ้ยเฮียปืนก็แบบ
ตรงไหนวะ
อะไรกันอย่างยู่เลยวะ
มันไปไหนแล้ววะ อ๋อ อ่าฮ่าเป็นไงเป็นไงโดนเลเซอร์ไปแล้วตายแล้ว เฮ้ย snipe เลเซอร์แม่งมันดีว่ะ กูเล่น snipe เลเซอร์ดีว่ะ <laughs> คูณสองด้วยเหี้ยเมื่อกี้นี้
โคตรอุบาทเลยแม่ง AKS ใส่โฮโลไล่ยิง อุบาทสัตว์
เฮ้ยพี่มีคน
Spotted enemy.
ไอ้ยใช่แล้ว
ดูแล้วผมโดนมาแล้ว มีรถตรงนี้
Marking target location.
งัดกันอยู่งัดกันอยู่พี่มาเลยมาเลยยิงฟรียิงฟรีตรงนี้มีตัวหนึ่ง
Spotted enemy.
ใกล้ใกล้ใกล้ผมตัวหนึ่งแต่มันจะไปช่วยเพื่อนมันอยู่
รอติด น้องบอกพี่อะพาหนุ่มรถแรงเลย ขอร้อง
พี่จะพาหนู ดูขอดูดิข้างๆยังห่วงดีกว่า
เฮ้ยใครยิงวะ
โอ้ยโอ้ยใจเย็นใจเย็น
ทำไมรถมันว้าป่ะ
เฮ้ยมันวางกันนะ
เออทำไมรถว้างั้นนะ
เฮ้ย
น็อกน็อก เอาแม่งลัดคิวกูอีก
โอ้โหปืน
ตายยังวะ
สั้นเนี่ยก็จ้างพง
ยังมีตัวนึงงัดดิ
มาดิ
มาแล้วดิมึงมาดิ
เฮ้ยมันปาไฟเหรอหรือใครเราปา
ไปชุบแล้ว ล้มล้มล้ม
ในบ้านตัวดึง
รู้ว่าไม่รู้
ไม่มีตัวไกล
ในบ้าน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 
เจ็บแล้ว เออก็มาดิครับ
ตายตายตาย
ก็มาดิ
โอ้
อุ้ย โอ้ยหิวหิว
ไม่ต้องแย่งกัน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 
หิวจัด
ได้ทุกคนได้ทุกคนได้ทุกคน
ไม่ต้อง
ไม่งั้นนะทุกคนนะ
ไม่ต้องแย่งกันไม่ต้องแย่งกันไม่ต้องแย่งกันไอ้สัตว์ ไม่ต้องแย่งกันไม่ต้องแย่งกัน
ลิ้นเป็นไรอะพี่
ลิ้นเป็นอวัยวะแต่ถ้าตีนนะจ๊ะเดี๋ยวไว้เตะหน้ามึง
ที่แข็ง
มึงคิดว่ามึงเฟี้ยวเหรอ คิดมึงเฟี้ยววะ
อ่า
อ่า
สวย
อยากโดนส้นตีนคนแก่สักทีว่ะ
มาแล้ว น้องพบเริ่มมาแล้ว
ช่วยหน่อยเดี๋ยวช่วยหน่อยเดี๋ยวแบบว่าแบบอยากโดนช้อนแกงอยากโดนช้อนแกงเข้าที่เบ้าหน้า
มึงเจอกู กูนวดมึงด้วยหมัดกูเนี่ยแหละ
เฮ้ย สี่ไปไหนหมดอะ นี่ใจคอไม่มีแม็กดำเหลือให้กูเลยเหรอ
ไหนแม็กดามี
ยังไม่เห็นสักแม็กเลย
นี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
เอาแล้วกูไปกดเชี่ยอะไรวะเนี่ยเอ้า
เดี๋ยวเก็บไปให้เดี๋ยวเก็บไปให้เอามาเนี่ยแม็กดำเนี่ย
โดนขโมยท้าอีก กูเหลือจะเชื่อ
นี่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 เอาไปเอาไป
หาอะไร
ไม่เอาไปเลยไปเลยไปเลยเลย
นี่หนูเก็บพี่หนูมีแล้ว
นี่เอาแม็กดำไป
แล้วมีแล้วมันเก็บได้ไง
แม็กดำ
เออแป๊บนึงกูเก็บตายอยู่
มันใช้โฟเอ้ย
แม็กดำ
กำลังกดแม็กท้าอยู่เมื่อกี้ ไหนว่าเบอร์ไหนวะเหี้ยกูงงแล้ว อย่าดูดิตกใจนะเนี่ย
เอ้า
มึงก็ดูทีมเราดิทีมเราแต่งตัวเหมือนกันไอ้ชิบหาย
พี่ ไปยัง
ไปเลยไปเลยไปเลย ไอ้เลือดมันร้อนแล้วว่ะน้องบอกเลือดมันร้อนแล้วพี่
ไปไหนอะ
อยู่กับเบอร์สี่กาทอง
เบอร์สี่ขโมยแก้วเหรอ
ขโมยที่อะไรกูเก็บมากูเปลี่ยน
อ่ะ
เอาฟ้าผ่าออก
นั่นแหละแล้วขโมยผมไง ผมโยนไปไง
ไปไหนดีพี่
กูไม่ได้ขโมยกูแค่เปลี่ยน
ไปไหนต่อ
เหมือนตอนเรียนที่โรงเรียนอะพวกก็วางเท้าไว้หน้าห้องสมุดกูแค่ไม่ได้ขโมยกูแค่เปลี่ยนรองเท้าเก่ากู แล้วกูก็เอารองเท้าใหม่มา
เออนั่นแหละ
เนี่ยเขาเรียกว่าเปลี่ยน
ตอนสมัยผมเรียนเหมือนกันแม่ผมแปลกใจเลยแม่ไม่เคยซื้อรองเท้าให้ใหม่เลยรองเท้าไม่ใหม่ตลอด
เออ
<laughs> รองเท้าไม่เคยเก่าเลยแม่ถามว่า <laughs> รองเท้าไม่เคยเก่าเลยบอกว่าดู
เฮ้ยเหี้ยกูขับฉลามแดกเว้ย ไอ้บอท
เออ
ตั้งแต่มหนึ่งยันมหกอ่ะซื้อแม่ซื้อรองเท้าแค่คู่เดียวเองอ่ะ
เออ
ไอ้เหี้ย
แล้วผมเคยเกมครั้งหนึ่งเว้ยผมไปเอารองเท้าที่แม่งมีเขียนชื่อไว้
Mark.
อะแล้วไอ้เขาเรียกว่าอะไรวะสารวัตรนักเรียนแม่งมาเจอหน้าห้องผม
Request fast extended magazine.
เฮ้ย ไอ้ดอกว่ะ
ไอ้คน
หาไหน
ที่ไหน
ไหน มันไปเอาไอ้ดอกแล้วเนี่ย
ตรงไหนทิว
UFO
UFO
ไอ้เชี่ยเอ้ย
อยู่บนเหรอมันอยู่ในโดมยิงไม่ได้
เฮ้ยพี่พี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไอ้ทิวมึงขึ้นไปคนเดียวนะ ไปไม่ทันนะ
มันไม่ออกมาวะ
อยู่บนหมดเลย
เมื่อกี้พี่ยิงไม่โดน
กูบอกว่าอยู่ โอเค
ไปแล้วตายแล้ว หมดแล้วมั้งหมดแล้วมั้งทิว
หมดบ้าอะไรผมมาหมด น็อกไปหนึ่งอะ
ไปดิกำลังขึ้นไปอยู่
อยู่ข้างบนอะเดี๋ยวมีสามตัวสามสี่ตัว
กูไม่ขึ้นหรอก
พี่เอกเปิดดิ
เฮ้ยกูเห็นแล้ว
กูไม่ขึ้นหรอก
โอ้ยชิบหาย
ชุบดีกว่า
หมดชีวิตฉันให้เธอ
ไปแล้วอ้าว เฮ้ยกูบักไอ้เหี้ย
drop shot
อุ้ยพี่สองตัวล้มหนู เจ็บเจ็บเจ็บ
พี่เอ้ยบนหลังคาโดมว่ะ
ฮะ
อยู่หลังคาโดมตัวนึง
เช็ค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 ขึ้นเช็คขึ้นเช็คขึ้น หมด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 
โอ้ยยังไม่ได้ฆ่าเลย
โดนกู drop shot เข้าไปงงเลยมึง
พี่โอคูณ6ป่ะไอ้คูณ8ป่ะ
เอาพี่
เก็บมาใหม่วะเนี่ย เอาดิพี่โยนไว้เนี่ย
ครับ
ฉันคง
เออว่ะ
ต้องเจอเขา ไม่กล้าหรอกที่จะคิด
ใครร้องเพลงอะพี่
รักเธอ
มันมีใครอะ
ตลกครับ
ตลกคาเฟ่
หน้าไปแบบ
ตลกคาเฟ่ร้องเพลง
The Voice อะ
เย้เค
อายุเกินแล้ว
จะอวยไปไหนเนี่ยโอ้โหผมไม่ไหวแล้วนะ
The Voice คิดอะ
จะไปคิด สวยเอาไปหนึ่งดอก
<laughs> เจ๊ตับรักเลยกู
เย้จังเลย
เอาไปหนึ่งดอก
เฮ้ยเดี๋ยวครับ
เฮ้ย ปืนลั่น
ล่วงปุ๊บไม่ต้องถ้าน้องล่วงปุ๊บไม่ต้องชุบนะ ให้มันตายยังทรมานอยู่อะ
ขอโทษพี่ เฮ้ย
ปลด
เฮ้ยเฮ้ยมีคน
มีคน
ไม่ปลดหนี้อะไรอย่างงี้
ไม่บทนี่
ใส่แว่นดำหน่อยโอ้โหเฟี้ยวเลยอะ
เฮ้ยเห็นแล้วผมเห็นแล้วผมเห็นแล้ว เข่าข้างล่างอ่ะอีกเข่าหนึ่งอ่ะเนี่ย
ตรงไหนครับ
Mark distance exceeded.
น้องหนึ่ง
เชฟ น็อกจริงเหรอ
โอ้ย
อื้อหือ
เอาไปให้เรามาขับบังผมเฉยเลยโอ้โคตรเหงาเลยเอ้ยอะไรวะ เดี๋ยวย่างแดกแม่งเลย โคตรเลงอยู่ไม่เอาปลาฉลามมาบังเลนกล้อง
ไหนยิงพี่ยิงตรงไหน
Is down.
เฮ้ยพี่เอกน็อกเฮีย
เริ่มเมอ เริ่มละเมอแล้วเริ่มหลุดละ คนเนี้ยขาประจำ
ไม่หลุดกระล้มสองอย่าง
อืม พี่
น็อก
เฮ้ยเย้เก้โคตรโหด
พี่ระวัง
เอาไหมนี่ฉลาม
แล้วผมไม่มีหลานไม่มี
ฉลามไปไหน โอ้โหเขาเลยจะขับเล่นอย่างนั้นมันเลยไม่มีชาร์จไงโอ้โหแม่งเอ้ยกูละเหลือเชื่อ
นี่ไงฉลาม
นี่หลานนี่
ไม่ไปแล้ว
มันอยู่ตรงไหนอะ
นู่นตรงนู้นนอกวงนู่นอ่ะมาใคร แล้ว
Spotted enemy.
ขับเล่นไม่มีชาร์จ
ติด
กูเหลือเชื่อเลยโอ้โห
ไปแล้วนี่ไงมึงดูนักรบ นักรบไปแล้ว นักรบก็ไปแล้วมึงดู
เฮ้ยในกล่องไอ้ดอกมีปืนอะไรอ่ะมีใคร
มีM249 แลมโบ้อะ จี้ว่ะ
มันบินพี่
เฮ้ยหิวขนาดไหนต้องไปนอกวงนะโหลวงแรงนะ เดี๋ยว วงแรงนะพี่น้อง
เออเว้ย
พี่เอก
เออใช่พี่หนูลืมดู
พี่ไปกับเขาด้วยเหรอ
พี่นิววิ่งมาแล้ว
ไหน
ข้างล่างนอกวงนี่
Spot an enemy.
เช็คแล้วเช็คแล้ว ถามจริงจะรอดอีกเหรอวะ วิ่งไงวะวิ่งไปทางไหนวะลายไหนวะ
ขวา ทางลายมือศักดิ์สิทธิ์อะ
ไม่เห็นแล้วอะ เฮ้ยมีปืนใหญ่
เนี่ย เฮ้ย
เดี๋ยวลงขวา โดนหลังนะ
เฮ้ย reflex ผมไวอยู่เนอะ
ไม่ขอหลัง
เฮ้ย ไปไหนวะ
พี่เราต้องเล่นตรงนี้ไม่ได้วะเราเล่นในวงก่อนไอ้เชี่ย
อ๋ออยู่ตรงนู้นตีหนึ่งตรงนู้นตีหนึ่งสองตีมีสอง ตีซ้ายกับขวาอย่างละตีลอยตัวหนึ่งกากาศ
Spot an enemy.
พี่เอกยืนอย่างนั้นนะพี่เอก
เออเนาะเนาะ ไปสเต็ปก่อนสเต็ป
หลังไปไหนวะเชี่ย ทุกคนระวังหลัง
น็อก
อุ๊ยหัวรูด
พี่เอกยิงใคร
เนาะ
ยิงตรงไหนวะโอ้น็อกว่ะ
ต้นไม้ใกล้ตัวหนึ่ง
Spot an enemy.
โอ้ใจเย็น
เนาะเนาะ
เฮ้ยคมว่ะเด็กคนนี้คมว่ะ
ได้วิชาจากพี่เอกเหรอ
ถามจริง งั้นพาพี่เอกไปถอนเลย
รอเล่น วิชาล้ม
ต้นไม้นี้ไม่ตายนะเว้ย
Marking target location.
เนี่ย
อ่า
Spot an enemy.
อืมอืม
เฮ้ยยิง cover หน่อยดิ cover หน่อย
อืม
เฮ้ยมุมมองไม่เห็นว่ะพี่ก้าว
ไอ้มันเช็คไอ้เชี่ย โอ้โห เอาล่ะตายพอดีโดนวงตายสัส
ไป หนูยิง
เอาล่ะช็อตสุดยอดเลยอะ
หนู